ดูที่ข้อ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เขาบอกว่านางปริยาแต่งงานเมื่ออายุ ยี่สิบห้า ปี หลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่แต่งงานได้ ห้า ปีเนี่ย จึงให้กำเนิดเด็กชายปราด ต่อมานะคะ ปราดบวชเมื่ออายุของเขาเป็นครึ่งหนึ่งของอายุของแม่ ถ้าปัจจุบันบวชมาแล้วเนี่ย ห้า ปี แล้วเขาถามหาว่าปัจจุบันด้วยนะคะ นางปริยาเนี่ยอายุกี่ปี ก่อนอื่นนะคะ มาดูกันที่ตรงนี้ก่อน แต่งงานเมื่ออายุ ห้า ปี แล้วก็หลังจากแต่งงานได้ ห้า ปีนะคะ แสดงว่าตอนนี้เนี่ยนางปริยา ตอนที่ให้กำเนิดเด็กชายปราดนะคะ นางปริยาเนี่ยอายุ เอ่อ สามสิบ ปีนั่นเองนะคะ สามสิบ ปี นำยี่สิบห้าบวกห้านั่นเอง แล้วก็จากนั้นเราจะได้ว่าปราดนะคะ ปราดเนี่ยอายุ ก็คือจะอายุศูนย์ปีก็แล้วกันนะคะ ก็คือเพิ่งเกิดเลยนะคะ เป็นปีเกิดของเขา จากนั้น ก็คือเราสังเกตเห็นว่าเขาจะห่างกัน ห่างกัน สามสิบ ปีด้วยกันนะคะ สามสิบลบศูนย์ ก็คือจะได้ สามสิบ ปี นะคะ โอเค จะได้แบบนี้ แล้วเขาบอกว่าปราดเนี่ยบวชอายุเมื่ออายุของเขาเป็นครึ่งหนึ่งของแม่ แสดงว่าถ้าสมมุติว่าให้ตอนนั้นนะคะ บวชนะเป็นปีบวช นี่จะเป็นปีเกิดนะคะ ปีเกิด อันนี้จะเป็นปีบวช โอเค ก็จะได้ว่าถ้าอันนี้จะเป็นปริยา นางปริยานะคะ เป็นแม่ แล้วก็อันนี้จะเป็นปราดเป็นลูกนะคะ โอเค เราก็จะได้ว่าถ้าให้ปราดเนี่ยอายุ x ปี x ปี เราจะได้ว่าปริยาเนี่ยอายุ สอง x ปีนะคะ เพราะว่าจะเป็นสองเท่าของปราด ปราดเนี่ยครึ่งหนึ่งของแม่นะคะ สังเกตเห็นว่าตรงนี้เนี่ยจะห่างกัน ห่างกัน สอง x ลบ x ก็คือ x ปีนั่นเองค่ะ โอเค เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า ซึ่ง x ปีตรงนี้นะคะ เท่ากับ สามสิบ ปีนะคะ เพราะว่าในทุกๆปีเนี่ย ทุกคนนะคะก็จะต้องห่างเท่ากัน เช่นเหมือนปีนี้นะคะ ปีเกิดนางปริยา สามสิบ ปี ปราดหนึ่ง ศูนย์ ปี แล้วก็พอปีหน้าอีกก็จะเป็น สามสิบ กับ สามสิบเอ็ด กับ หนึ่ง นะคะ ก็จะต้องเพิ่ม หนึ่ง เพิ่ม หนึ่ง ไปเรื่อยๆ เขาก็จะห่างกัน สามสิบ ปีเท่ากันเรื่อยๆนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเท่ากับ สามสิบ นั่นเอง ดังนั้น x มีค่าเท่ากับ สามสิบ นะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ ปราดเนี่ยตอนนี้นะคะ ปราดตอนบวชเนี่ยอายุ สามสิบ ปี แล้วก็นางปริยานะคะ ก็จะอายุ หกสิบ ปี จากนั้นปราดบวชมาแล้ว ห้า ปี บวชมาแล้ว ห้า ปีนะคะ ก็คือจะได้เป็น อ่ะ ตรงนี้มาเขียนมาอีกนะคะ โอเค พอเสร็จทีนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นปราด ก็จะได้ว่าตอนบวชเนี่ย คือเขาจะอายุ สามสิบ ปีอ่ะสามสิบ ปี คนนี้ก็จะอายุสี่ หกสิบ ปี หกสิบ ปีนะคะ จากนั้นเพิ่มไปอีก ห้า ปี บวกอีก ห้า นะคะ บวก ห้า ทั้งสองคนเลย เพราะว่าหลังจากบวชแล้ว ห้า ปีนะคะ ก็คือบวกไปอีก จะได้เป็น สามสิบห้า กับ หกสิบห้า นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นปัจจุบันนางปรียาอายุ หกสิบห้า ปี ก็จะเป็นคำตอบของเราแล้วนะคะ โอเคค่ะ ตอบ หกสิบห้า นะคะ